สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ทุ่งบัวแดงค่ะตั้งอยู่ที่บึงละหาร บ้านมะเกลือตำบลบ้านกอกอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นบึงน้ำกลางธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่จัดว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดอันดับ 4 ของประเทศครอบคลุมบริเวณพื้นที่หลายตำบลเลยทีเดียวค่ะ ไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่นี่นั้นมีหลายจุดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่บ้านหนองยาข้าวนก จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่บ้านมะเกลือ ชมวิถีชีวิตชาวประมงน้ำจืดที่บ้านหนองคูไหว้พระสักการะเจ้าพ่อหานคำที่บ้านละหาร และที่ห้ามพลาดเลย ก็คือการล่องเรือชมทุ่งบัวแดงที่บ้านดอนละนามและบ้านมะเกลือค่ะ โดยบัวแดงจะเริ่มออกดอกบานกันตั้งแต่เดือนมกราคมจนไปถึงเดือนมิถุนายนค่ะ โดยเราสามารถนั่งเรือพายของชาวบ้านชมได้ทั่วเลยค่ะ และอีกจุดที่พลาดไม่ได้สำหรับที่นี่คือสะพานไม้ไผ่ค่ะ เป็นสะพานที่ยืดยาวออกไปถึงกลางบึงเลย สามารถมองเห็นทุ่งบัวแดงและฝูงนกได้กว้างและไกลสุดลูกหูลูกตา ใครที่สนใจจะมาเที่ยวชมทุ่งบัวแดง ที่บึงละหารก็สามารถปักหมุดตามกันมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ